Stay Prime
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 เริ่มใช้สกินแคร์ตั้งแต่มปลายเลยค่ะ รู้สึกว่าช่วงมปลายเนี่ยเราเริ่มมีปัญหาผิวมากขึ้น
ตั้งแต่ตอนมต้นนะคะ อันนี้ก็เริ่มไวก็จะทำให้ผิวดูอ่อนวัยค่ะ
เริ่มใช้สกินแคร์ตอนอยู่มหาลัยค่ะ เพราะว่าเห็นเพื่อนเขาทาบ้างเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราต้องทาบ้างแล้วนะคะ
ก็เริ่มบำรุงผิวตั้งแต่เด็กๆเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ตอนเด็กๆเนี่ยผิวดำมากๆเลย แล้วก็ผิวคล้ำมากๆเลย แล้วก็มีความอยากจะขาวเหมือนคนอื่นๆ เหมือนน้องๆอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยมีการเริ่มดูแลผิวตั้งแต่เด็กเลย
เป็นคนชอบดูแลตัวเองอยู่แล้ว ตอนแรกอ่ะเป็นคนเริ่มทาโลชั่นก่อน แต่ว่ารู้สึกว่าผิวหน้าก็ต้องบำรุงด้วยก็เลยเริ่มต้นทาสกินแคร์ตั้งแต่มหนึ่งละฮะ
เมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ เพราะว่าไม่ได้คำนึงถึงเรื่องความสำคัญของผิวเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้อายุเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ต้องดูแลตัวเอง
หลักๆก็จะมีอยู่ สองสาม ขั้นตอนนะคะ อย่างที่โบตันชอบใช้แล้วขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็จะเป็นพวก essence ค่ะ ก็คือจะเป็นตัวที่บำรุงผิวเป็นขั้นตอนแรก ตัวต่อมาก็คือเซรั่มนะคะ ตัวสุดท้ายอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือตัว eye cream นะคะ เพราะฉะนั้น สาม ขั้นตอนนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ
ตอนอยู่มหาลัยใช้ไม่กี่ตัวเอาอยู่ แต่ว่าพอโตมาแล้วเนี่ยต้องมีทั้งแบบความชุ่มชื่นทั้งเซรั่มนะคะ แล้วก็แบบ eye cream ก็คือต้องใช้ให้ครบเลยค่ะ
สำคัญที่สุดเลยก็คือ eye cream ค่ะ เพราะว่าของแต้วเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องริ้วรอยนะคะ เพราะเป็นคนที่ชอบยิ้มนะคะ ก็จะมีปัญหาในเรื่องริ้วรอยเนี่ยมากๆเลยค่ะ
ไม่ว่าจะมีผิวแบบไหนก็แนะนำว่าให้เน้นความชุ่มชื้นเป็นหลักนะฮะเพราะว่าเป็นพื้นฐานผิวที่ดีของแบบทุกประเภทเลยนะฮะ
ริ้วรอยใต้ดวงตาเนี่ยก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเปล่งประกายมีน้ำมีนวลแล้วก็สีผิวไม่คล้ำอะค่ะ